พระบาลีเรื่องนรก จากพระบาลีเทวทูตสูตรซึ่งสมเด็จพระสยัมภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ข้ามภพ ทรงมีพระมหากรุณาตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาล จะให้สัตว์เหล่านั้นถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำทั้งห้าประการ คือ 1. ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่หนึ่ง 2. ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างที่สอง 3. ตรึงตะปูเหล็กแดงที่เท้าข้างที่หนึ่ง 4. ตรึงตะปูเหล็กแดงที่เท้าข้างที่สอง 5. ตรึงตะปูเหล็กแดงที่กลางทรวงอก สัตว์นรกผู้ประมาทหลงสะสมแต่อกุศลกรรมเหล่านั้น จะต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าสาหัสเจ็บแสบอยู่ ในนรกนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับสัตว์นรกขึงพืชแล้วเอาผึ่งถาก จับสัตว์นรกเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่างแล้วถากด้วยพระ และจับสัตว์นรกนั้นเทียมรถ แล้วให้วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟติดทั่ว ลุกโพลงโชติช่วง ให้สัตว์นรกนั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขาถ่านเพลิงลูกใหญ่ ที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง และจับสัตว์นรกเอาเท้าขึ้นข้างบน เอาหัวลงข้างล่าง แล้วพุ่งลงไปในหม้อทองแดง ที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง สัตว์นรกก็จะเดือดพล่านเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้น เมื่อเดือดเป็นฟองอยู่ก็จะพล่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งบ้าง พล่านลงข้างล่างครั้งหนึ่งบ้าง จะเสวยทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในหม้อทองแดงนั้นตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะโยนสัตว์นรกนั้นเข้าไปในมหานรก ก็มหานรกนั้นแลมีสี่มุมสี่ประตูแบ่งไว้โดยส่วนเท่ากัน มีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นของนรกใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่ด้วยเหล็กลุกโพลงแผ่ไปตลอด100 โยชน์โดยรอบพื้นของนรกใหญ่นั้น ล้วนแล้วด้วยเหล็กลุกโพลงแผ่ไปตลอด100 โยชน์โดยรอบด้าน ประดิษฐานอยู่ตลอดกาลเป็นนิจนิรันดร์ ดูกระภิกษุทั้งหลายมหานรกนั้นมีเปลวไฟลุกจากผนังด้านหลัง ผนังด้านหน้า พลุ่งจากผนังด้านหน้าจรดผนังด้านหลัง พลุ่งจากผนังด้านเหนือจรดผนังด้านใต้ พลุ่งจากผนังด้านใต้จรดผนังด้านเหนือ พลุ่งจากพื้นข้างล่างจรดเพดานข้างบน พลุ่งจากเพดานข้างบนจรดพื้นข้างล่าง สัตว์นรกทั้งหลายย่อมต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบปวดร้าวทุรนทุรายสุดแสนจะอเนจอนาถอยู่ในมหานรกนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางคราว โดยระยะเวลานานที่ประตูด้านหน้าของมหานรกจะเปิดออก สัตว์นรกจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็ว แล้วย่อมจะถูกไฟไหม้ผิวไหม้หนังไหม้เนื้อ ไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่ อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้ว จะกลับคงรูปเดิมทันที และในขณะที่สัตว์นรกใกล้จะถึงประตู ประตูนั้นก็จะปิด สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยความทุกข์กล้าตราบเท่าอายุของวิบากกรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราว โดยล่วงระยะเวลานานที่ประตูด้านหลังของมหานรกนั้นจะเปิดออก ที่ประตูด้านเหนือจะเปิดออก ที่ประตูด้านใต้จะเปิดออก สัตว์นรกทั้งหลายจะรีบวิ่งไปยังประตูนั้นโดยเร็วแล้ว ย่อมจะถูกไฟไหม้ผิวไหม้หนังไหม้เนื้อไหม้เอ็น แม้กระดูกทั้งหลายก็เป็นควันตลบ แต่ อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคงรูปเดิมทันที และในขณะที่สัตว์นรกใกล้จะถึงประตู ประตูนั้นจะปิด สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยทุกขเวทนาอันเป็นทุกข์เจ็บกล้าแสบอยู่ในมหานรก เท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีสมัยที่ในบางครั้งบางคราว โดยล่วงระยะเวลานานที่ประตูด้านหน้าของมหานรกจะเปิดออก สัตว์นรกจะรีบไปยังประตูนั้นโดยเร็ว แล้วย่อมจะถูกไฟไหม้ผิว ไหม้หนังไหม้เนื้อ ไหม้เอ็นแม้กระดูกทั้งหลายก็จะเป็นควันตลบ แต่ อวัยวะที่สัตว์นรกนั้นยกขึ้นแล้วจะกลับคงรูปเดิมทันที สัตว์นรกทั้งหลายจะพากันออกทางประตูนั้นได้ แต่ว่าต่อจากมหานรกนั้นแล้ว มีนรกเต็มด้วยคูถใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกจะตกลงไปในนรกคูถนั้น และในนรกคูถนั้นแล มีหมู่สัตว์ปากดังเข็มคอยเชือดเฉือนผิว และเชือดเฉือนหนังและเชือดเฉือนเนื้อและเชือดเฉือนเอ็น แล้วกินเยื่อในกระดูก สัตว์นรกทั้งหลายย่อมจะต้องเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกคูดนั้นตราบเท่าที่บาปกรรมจัดสรรให้ นรกขุมต่างๆแต่ละขุม ไม่เคยเมตตาปราณีสัตว์นรกเลย หากทำบาปมามากมายเวลาสิ้นใจแล้ว ร่างกายเปื่อยเน่าเป็นอาหารโอชะของหมู่นอน แต่จิตวิญญาณของเราจะต้องไป จ่อนรกเพื่อรับทุกโทษอย่างแน่นอน ดูกละภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกคูดนั้น มีนรกเต็มไปด้วยเถ้ารึงใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน เถ้ารึงก็คือถ่านที่ติดไฟคุ มีขี้เถ้าปิดข้างนอกอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายจะตกลงไปในนรกเถ้ารึงนั้นแล้ว ย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบสุดแสนจะทุรนทุรายอยู่ในเมืองนรกเถ้ารึงนั้น และจะไม่ตายเท่าที่บาปกรรมยังสนองอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกรึงนั้น มีป่างิ้วใหญ่ประกอบอยู่รอบด้าน ต้นสูงชะลูดขึ้นไปโยชน์หนึ่ง มีหนามยาว16องคุลี มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง เหล่านายเนรยบาลจะบังคับให้สัตว์นรกทั้งหลาย ขึ้นขึ้นลงลงที่ต้นงิ้วนั้น สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ที่ต้นงิ้ว ตราบเท่าที่บาปกรรมดำเนินอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนรกป่างิ้วนั้น มีต้นไม้ ใบเป็นดาบประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายจะพากันเข้าไปในป่านั้นแล้วจะถูกใบไม้ที่ลมพัด ตัดมือตัดเท้า ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง และตัดใบหูบ้าง ตัดจมูกบ้างตัดทั้งใบหูทั้งจมูกบ้าง สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเสวยเวทนาสาหัสอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในป่าต้นไม้ มีใบเป็นดาบนั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังให้ผลอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายต่อจากนรกป่าต้นไม้ใบเป็นดาบนั้น ก็มีแม่น้ำใหญ่ น้ำเป็นด่างประกอบอยู่รอบด้าน สัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปในแม่น้ำนั้น จะลอยอยู่ในแม่น้ำนั้น ตามกระแสบ้างทวนกระแสบ้าง ทั้งตามและทวนกระแสบ้าง สัตว์นรกเหล่านั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ดูกละภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลจะพากันเอาเบ็ดเกี่ยวสัตว์นรกนั้นขึ้นวางบนบก แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ดูกระพ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นรกทั้งหลายย่อมบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าหิวเจ้าข้า นายนิรยบาลก็จะเอาเหล็กร้อนมีไฟติดลุกโพลงโชติช่วง เปิดปากออกแล้วใส่ก้อนโลหะร้อน มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนโลหะนั้นก็จะไหม้ริมฝีปากบ้าง ปากบ้างคอบ้างท้องบ้าง ของสัตว์นรกนั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางส่วนเบื้องล่าง สัตว์นรกเหล่านั้นย่อมเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้า เจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และจะยังไม่ตายจนกว่าจะหมดวิบากกรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลกล่าวกับสัตว์นรกอย่างนี้ว่า ดูกระพ่อมหาจำเริญ เจ้าต้องการอะไร สัตว์นรกทั้งหลายย่อมบอกอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ากระหายเจ้าค่ะ เหล่านายนิรยบาลก็จะเอาน้ำทองแดงร้อน ไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วงกรอกเข้าไปในปาก น้ำทองแดงนั้นจะไหม้ริมฝีปากบ้าง คอบ้าง ท้องบ้างของสัตว์นรกนั้น พาเอาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกมาทางสวนเบื้องล่าง สัตว์นรกนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ณที่นั้น และจะยังไม่ตายตราบเท่าที่บาปกรรมนั้นยังไม่สิ้นสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เรื่องนี้เราตถาคตฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์อื่นๆแล้วจึงบอก ก็แลเราตถาคตบอกเรื่องที่เรารู้เองเห็นเองปรากฏเองทั้งนั้น